ออกรถศูนย์บาทฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน สวัสดีพี่ๆน้องทุกคนนะครับในช่อง YouTube นะครับวันนี้มาพบกับผมเซลล์อ๊อฟเช่นเคยนะครับและอยู่ที่เลยบริษัทธนาเดชออโต้สาขาโคราชนะครับวันนี้ผมมีนะครับ รถสวยๆหนึ่งคันนะครับมาแนะนำให้พี่น้องนะครับในช่อง YouTube ได้รับชมนะครับตัวนี้เลยนะครับเป็น TOYOTA REVO ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ J Plus นะครับเป็นตัวไฟฟ้าจากโรงงานสีขาวนะครับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทนะครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับผม นะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับเป็นหน้า Rocco นะครับเป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับยังใสๆอยู่นะครับเป็นสีนะครับผิวเป็นผิวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับชุดสีนะครับ ส่วนล้อนะครับตัวนี้นะ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับขอบ สิบแปด กันเลยนะครับเนาะแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบแปด หน้าหลังนะครับด้านหลังนะครับโหลดให้นะครับพอประมาณนะครับเพื่อความสวยงามนะครับส่วนด้านท้ายนะเป็นท้ายเดิมๆนะครับด้านท้ายนะครับเป็นท้ายเดิมจากโรงงานกันเลยนะครับท้ายเดิมจากโรงงานนะครับโลโก้ต่างๆโตต้านะครับ Hilux Revo นะครับเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับฟรีนะครับค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะ แต่งหล่อๆสวยๆนะครับปูพื้นนะเบิกให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับปูพื้นเบิกเบิกให้ใหม่กันเลยนะเป็นของใหม่นะครับ ส่วนภายในนะครับเป็นตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ เจ นะครับ Smart Cab นะครับตัวนี้จะเปิด cab ได้นะครับเปิด cab ได้นะครับตัวนี้ ผิวนะครับเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับการันตีรถสวยได้เลยนะครับภายในนะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับด้านหลังนะครับ ผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล ยู ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับระบบเชื่อมต่อ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ระบบ ห้า เกียร์เดินหน้าแล้วก็ หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้จะมี แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับพวงมาลัย power ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับสำหรับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่อง นะตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เจ นะครับ เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับห้องเครื่องนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่เยิ้มไม่หยดไม่ย้อยนะครับสังเกตได้เลยนะไม่เยิ้มไม่หยดไม่ย้อยนะครับฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆมาจากโรงงานนะครับร่องรอยการใช้งานแน่นอนครับมีปกตินะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับยังอยู่ยังใช้งานได้ปกตินะครับ และสำหรับพี่ๆน้องท่านใดที่สนใจนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับเซลล์อ๊อฟนะครับบริษัทธนาเดชออโต้นะครับสาขาโคราชนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะครับและสุดท้ายนะครับฝากพี่ๆน้องในช่อง YouTube นะครับฝากกด Subscribe นะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ